แจ้งข่าวด่วนข่าวดีในพื้นที่ 65 จังหวัดค่ะล่าสุดนะคะครม.อนุมัติไฟเขียวแล้วนะคะสำหรับเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในปี 2568 ครัวเรือนละ 9,000 บาทค่ะครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบนะคะกว่า 6.8 แสนครัวเรือนค่ะในพื้นที่ 65 จังหวัดทั่วประเทศนะคะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรค่ะติดตามอัปเดตรายละเอียดได้กับคุณอนุวัตจัดให้กันค่ะ
วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะครับเงินเยียวยาน้ำท่วม 9,000 บาทพร้อมจะโอนให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เน้นย้ำนะครับว่าจังหวัดที่ผมจะอ่านดังต่อไปนี้ ไม่ได้พร้อมกันทั้งจังหวัดนะครับมันขึ้นอยู่กับความพร้อมเอกสารหลักฐานไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดที่ยื่นไปว่าเอกสารหลักฐานครบหรือเปล่ามิฉะนั้นจังหวัดที่ผมอ่านผมจะใช้คำว่าบางส่วนนะครับเพราะไม่ใช่ทั้งหมดเริ่มแรกจะทยอยโอนเริ่มตั้งแต่วันแรกคือวันที่3พฤศจิกายน 2568 ไล่เรียงไปคือจังหวัดเลยบางส่วน เพชรบูรณ์บางส่วนพิจิตรบางส่วนชัยนาทบางส่วนอยุธยาบางส่วนสิงห์บุรีบางส่วนอ่างทองบางส่วนปทุมธานีบางส่วนสมุทรปราการบางส่วนจันทบุรีบางส่วนตราดบางส่วนและสระแก้วบางส่วนอันนี้คือวันที่3และวันที่4ที่จะโอนคือพระนครศรีอยุธยาบางส่วนและพิจิตรบางส่วนย้ำว่ามันอยู่ที่เอกสารหลักฐานของคุณว่ามันพร้อมแค่ไหน ทีนี้ประเด็นสำคัญแล้วเราจะตรวจสอบยังไงคุณสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับนี่ฮะของกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเข้าไป และ จะรู้เลยมันจะมีขั้นตอนบอกนะครับว่าของคุณอยู่ในขั้นตอนไหนที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือยังครับเพราะเขาโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับที่สำคัญต้องเป็นบัญชีที่เดินสะพัดมาบัญชีไหนปิดไปแล้วอะไรยังไงไปตรวจสอบเช็คด้วยนะครับแต่ก็แสดงความยินดีนะ คืออันนี้เป็นล็อตแรกก่อนล็อตต่อไปเดี๋ยวผมค่อยมาแจ้งนะครับ
หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผู้ชมท่านอื่นๆได้พบเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะและขอขอบคุณข้อมูลจากคุณอนุวัตจัดให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ